สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป สองทับสองทุกคนค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนวิชาคณิตศาสตร์กันค่ะ เรื่องที่เราจะเรียนก็จะเป็นเรื่องของการคูณ ซึ่งการคูณเนี่ยเราเรียนไปในชั่วโมงที่แล้วแล้วใช่ไหมคะ วันนี้เราก็จะมาเรียนการคูณอีก แต่เดี๋ยวครูแอนก็จะอธิบายซ้ำให้นักเรียนฟังอีกครั้งหนึ่งนะคะ นักเรียนจะได้เข้าใจยิ่งขึ้นค่ะ ถ้าพร้อมกันแล้วเราไปหยิบหนังสือคณิตศาสตร์มาเรียนกับครูแอนกันเลยค่ะ
เดี๋ยวเรามาเรียนเรื่องการคูณต่อนะคะ ต่อจากชั่วโมงที่แล้ว ครูแอนคิดโจทย์ให้ ตั้งโจทย์ให้นักเรียนลองคิด สี่สิบคูณสาม เอาสามไปคูณศูนย์ก่อน สามคูณศูนย์ สี่สิบเป็นตัวตั้ง สามเป็นตัวคูณ สามคูณศูนย์ได้ ศูนย์ จำได้ไหมว่าศูนย์คูณอะไรก็ได้ศูนย์ ต่อไปสามคูณสี่ สาม สี่ สาม หนึ่ง สาม สาม หก สาม สาม เก้า สาม สี่ สิบสอง สิบสอง เลขสองเป็นให้ตรงกับหลักสิบนะ หลักร้อยใส่เลยออกมาเลย สิบสอง หนึ่งร้อยยี่สิบ เป็นคำตอบ อย่างเงี้ย สาม สามต้องไปคูณศูนย์ก่อน สามคูณศูนย์ได้ศูนย์ แล้วก็สามไปคูณสี่ สาม สี่ สิบสอง ใส่สิบสองมาเลยหลักร้อย ไม่มี ไม่ตรง ไม่ต้องตรง ไม่ตรงใครก็ไม่มี ตัวบนไม่มีหลักร้อยก็ใส่เลยออกมาเลยค่ะ สิบสอง อ่า ต่อไป ไปดูอีกตัวอย่างหนึ่ง ยี่สิบ คูณกับ หก หกคูณศูนย์ได้ศูนย์ หกคูณสองต่อ หกสองได้ โอ้ สิบสอง คำตอบเท่ากันเลย หนึ่ง ในหลักร้อยใส่เลยออกมา สอง เป็นหลักสิบให้ตรงกับเลขสองค่ะ เขาได้ อ่า ทำได้ไหม เข้าใจไหมคะ เอาใหม่ ยี่สิบสี่ คูณ สอง อ่า นักเรียนลองคิดซิ อ่า ลองคิดซิ เอาอะไรคูณอะไรก่อน สองไปคูณสี่ สองคูณสี่ได้ สองคูณสี่ได้อะไรเอ่ย ลองท่องสิ สอง สี่ แปด ใส่แปดให้ตรงหลักหน่วยนะคะ ไปสองคูณอะไร อืม ใช่ สองคูณสอง สอง สอง สี่ อ้าว อันนี้ไม่มีหลักร้อยค่ะ ก็ใส่แค่หลักสิบแค่นี้ สอง สอง สี่ อะไรอีกอ่ะ อะไรอีกอ่ะ เอา สามสิบสอง อ่ะ สามสิบสอง คูณเก้า ต้องเลขเก้าเลยใช่ไหมคะ เก้าคูณสองเลย ท่องสิ ได้เท่าไหร่ เก้าสองเท่าไหร่ เก้าสองสิบแปด ใส่แปดทดหนึ่ง เก้าคูณอะไรต่อคะ เก้าคูณสามค่ะ เก้าสาม เก้าหนึ่งเก้า เก้าสอง สิบแปด เก้าสาม ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ด อย่า อย่าเพิ่งใส่ ยี่สิบเจ็ด ลงไปนะ อย่าลืมว่าข้างบนมีอีกหนึ่ง ต้องเอาไปบวกอีกหนึ่ง เก้าสาม ยี่สิบเจ็ด บวกอีกหนึ่งเป็น ยี่สิบแปด ค่ะ ยี่สิบแปด หลักร้อยคือเลขสอง ใส่เลยออกมาเลย แปด แปด ให้ตรงกับหลักสิบตรงนี้ อ่า ยี่สิบแปด สองร้อยแปดสิบแปด ทำได้ไหมคะเนี่ย เอาอีกสักตัวอย่างนิดนึงนะ ตัวอย่างสุดท้ายแล้ว เดี๋ยวคุณครูจะให้เราไปทำแบบฝึกหัดละ สามสิบห้า คูณเจ็ดค่ะ เจ็ดคูณห้า เจ็ดห้าสามสิบห้าใช่ไหมคะ ใส่ห้าทดอะไร ไม่ใช่ทดหนึ่งนะ สามสิบห้าต้องทด สามค่ะ อ้าว ต่อ ต่อ ไปเจ็ดใช่ไหม เจ็ดไปคูณอะไรต่อ เจ็ดคูณสาม เจ็ด หนึ่ง เจ็ด เจ็ด สอง สิบสี่ เจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ด ใส่เลยได้ไหม ไม่ได้ ไม่ได้ใช่ไหมคะ เจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด แล้วอย่าลืมข้างบนมีอีกสาม ก็ต้องเอาไปบวกอีกสาม ยี่สิบเอ็ด แล้ว ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ สอง เป็นหลักร้อย ใส่เลยออกมา สี่ เป็นหลักสิบ ให้ตรงกับเลขหลักสิบ คือเลขสามนะ คำตอบคือ สองร้อยสี่สิบห้า อ่า นักเรียนพอจะทำได้ไหมคะ ทำได้แล้ว ชั่วโมงที่เมื่อคราวที่แล้วยังทำได้เลยเนาะ ไปเดี๋ยวเราจะไปทำแบบฝึกหัดต่อจากคราวที่แล้วกันค่ะ เปิดหนังสือ อ่ะ คณิตศาสตร์เล่มเนี้ย เปิดไปในหน้า เก้าสิบเก้า นะคะ ให้นักเรียนเปิด เปิดหนังสือไปที่หน้า เก้าสิบเก้า หน้า เก้าสิบเก้า อ่ะ คุณแอน คุณครูช่วยทำหนึ่งข้อ ห้า คูณอะไรคะ ห้า คูณศูนย์ได้ ศูนย์ อ่ะ นักเรียนจำได้ว่าศูนย์คูณอะ ศูนย์คูณอะไรก็ได้ศูนย์นะคะ ต่อไป ห้า คูณอะไรคะเนี่ย ห้า คูณศูนย์ แล้วต่อไป ห้า ก็ต้องไปคูณกับสาม ห้า หนึ่ง ห้า ห้า สอง สิบ ห้า สาม สิบห้า สิบห้า ใช่ไหมคะ สิบห้า หนึ่ง เป็นหลักร้อย นักเรียนใส่หนึ่งเลยออกมาเลย แล้วก็เลขห้าให้ตรงกับเลขสามนี่นะ เวลานักเรียนใส่ ใส่เลขให้ตรงหลัก หลักหน่วย ตรงหลักหน่วย หลักสิบ ตรงหลักสิบ หลักร้อยไม่มีเราก็ใส่เลยออกมาเลยนะคะ ทำได้ไหม อ่ะ คุณครูจะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดในหน้า เก้าสิบเก้า แล้วก็หน้า ไม่ใช่หน้า อ่า เก้าสิบเก้า กับ หนึ่งร้อย ค่ะ ทำสองหน้าเลยนะคะ ทำสองหน้าเลยนะ ทำเสร็จแล้วถ่ายรูปส่งมาในเฟซให้คุณแอนตรวจกันเยอะๆนะคะ สำหรับชั่วโมงนี้ เอาไว้แค่นี้ก่อน เดี๋ยวเจอกันชั่วโมงถัดไปนะคะ